ได้ไหม พี่พี่พี่ผมเจอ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 แล้วเจอแล้ว ผมเจอเจอเจอ
ทำเพราะป้องกันตัวนะมันทำเพราะว่ามันไม่อยากให้
กล้ามเนื้อมันใหญ่มากเลยโอ้โหดูกระดูกมันดิ ว้าว ว้าว ทุกคน
เสียงเราเดินตามหาตามห้วยนะ มองมาคนเดียวเขาไม่ทำอยู่ในป่า
แล้วผมผมพูดที่โกพูดอันนี้เลยอะ
กองกู้เฉลี่ย หนูมาเก็บมองพี่เฉลี่ย
ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมพบกับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับ
สวัสดีครับผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคน
แล้วก็ผมมากับน้องต้นไม้ทุกคน
น้องบ่อปลาทุกคนผมยังเรียกชื่อเก่าน้องแบบยังชินปากนะคือยังเรียกน้องบ่อปลาอยู่นะคือเหมือนมันคุ้นปากเลยนะต้นไม้ก็มีแบบว่าเรียกหน้ากล้องอยู่นะแต่ว่าอยู่หลังกล้องผมเรียกบ่อปลามากกว่าทุกคนนะ
โอเควันนี้ผมทั้งสามคนมาที่กระต๊อบเก่าน้องต้นมัน
วันนี้เราจะกลับมาจับตัวมันทุกคน ผมว่าวันก่อนที่ผมเจอ
เจ็บ
มัน <coughs> แอบซุ่มเราใช่ไหม
แล้วก็ตีตีเจ็บไปแล้ว
ใช่ผมแล้วก็น้องต้นต้นไม้ก็มีแบบตีโดนแขนมาแล้วทุกคนนะแล้วก็วันเนี้ยผมมาต้นไม้น้องบอกว่าอยากกลับมาจับมันให้ได้น้องต้นไม้เป็นคน request มาเองทุกคนแบบว่าเออภาษากะเหรี่ยงว่าโจโจ้อย่ามาพ้องสักเออพี่นีก็แบบว่าพี่พี่ผม
อยากกลับมาจับให้ได้
อยากจับมันให้ได้เพราะว่ามันเคยขโมยของผมแล้วก็อยากรู้ว่ามันอะขโมยไปของไปอยู่ไหนแล้วก็มันอยู่กับใครบ้างตอนเนี้ยอยากรู้มากเลยทุกคนซึ่งก็เลยพาน้องกลับมาทุกคนแล้วก็กลับมาช่วยกันจับทุกคนแต่ช่วยกันจับให้ได้นะทุกคนนะก็หวังว่า เราสามคนจะทำทำภารกิจนี้สำเร็จทุกคนจับเขาให้ได้ทุกคนนะ
ใช่
พร้อมยัง
พร้อมครับผม
พ่อเดียพ่อเมีย อ่ะ
โอเคไปกันเลยดีกว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับผมแล้วก็ฝากเพจ
ไปเถอะ
Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยด้วยนะครับผมไปไปกันเลยไป
คนไป
ไปจะให้น้องต้นไม้อยู่ตรงกลางทุกคน วันนี้เตรียมเตรียมเตรียมเชือกไว้เลยนะ ถ้าเจอตัวมันนะ
เนื้อเปล่าแบบ
หรือเปล่าเอาเชือกมาแล้วก็เอามีดมาด้วย
ซึ่งเมื่อวานมันเป็นคนเปิดฉากโจมตีเราก่อนนะ เอาหินโยนใส่เราแล้วก็เอาพวกกิ่งไม้ก้อนหินโยนใส่ข้างล่างนะขึ้นข้างบน
ใช่มันก้าวร้าวมากแล้วก็มันเอา อะไรวะ มันมันมันสู้กับน้องต้นไม้อะแล้วก็ต้นไม้เอา อะไรวะ
ไม้ตี
ไม้ตีมัน ตีแรงมากตีแขนแขนซ้ายมันมั้ง น่าเจ็บอยู่อะเจ็บปวดเลย
เบาเบาเบา เสียงนกร้องดังมากเลยนะได้ยินไหม อยู่ยาก อยู่เจ้าอยู่เราเนี่ย
รอบแล้วมันอยู่บนนั้น มันอยู่ตาม
แต่ว่าถ้าเจอมาที่นี่
มันไต่ตามเขา
จะจับตัวมาให้ได้ทุกคนแล้วจะจะเค้นความจริงให้ได้ว่ามันมากับใครอยู่กับใครบ้างแล้วก็มันมาทำไมที่นี่ทุกคนซึ่งเรามาอยู่ก่อนมันในตอนแรกนะ จริง น้องมันแบบน้องโมโหที่มันเคยเอาของน้องเคยแบบว่า เอาของน้องไปไม่ว่านะทำลายร่างกายน้องเยอะทุกคน
ระวังนะระวังนะ
ตอนนี้มันฝนจะตกเหรอฟ้าครึ้มมากทุกคน
ฟ้าคือมากคนเลยมันฝนตกอะ ระวังนะ แล้วก็รอบที่แล้วผมต้องขออภัยทุกคนนะที่ผม ออกมาห่างจากจุดที่เกิดเหตุเพราะว่าผมไม่สามารถวิ่งไปทันได้มันไวมาก
นี่เดี๋ยวให้น้องพกมาแล้ว
โอเคให้น้องถือไม้ไว้นะ
ป้องกันตัว ลองตะโกนให้มันได้ยินเสียงเราไหม
เฮ้ย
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 ฟังทุกคนพูดไม่ได้เลย ออกมาดิออกมา
ไม่รู้ว่ามันมาอยู่นี่ได้ไงแล้วมันมาอยู่ทำไม
ผมเชื่อว่ามันไม่ได้อยู่ในใจหรอกเดี๋ยวแรกนี่แหละอาจจะอยู่ออกหากินที่อื่นหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าจะจับมาทำร้ายทุกคนนะไม่ใช่จะทำร้ายเขานะแต่จับจะจะถามความจริงว่าเขามากี่คนยังไงแล้วก็มาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว ใช่ไหม
ใคร ใคร
ทำไมร่วงมาคือไม้ร่วงมา
ไปดูดิไปดูข้างบนดูก่อนไปทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างบนกันทุกคน
แล้วดูต้นไม้ด้วยเลย
โอเค
ไม่เหลือด้วย มีไม้ร่วงมา หนอน
ระวังระวังนะ
ที่ว่า มันเป็น ชนเผ่าเดียวกันกับน้องที่น้องเสือเจอหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ที่เคยเอาประทัดดินใส่มันใช่ไหมน้องเสือในคลิปอะ ได้ดูใช่ไหม
เดี๋ยวดูข้างบนกันทุกคนข้างบน
ตอนนี้อันตรายมากนะเพราะ น้องเสือไปปล่อยผ้าโดนสมิงทุกคนซึ่งตอนนี้ปัญหาตามกันมาแล้วน้องแดงรีบตาพาต้นมันอะแล้วจับสมิงต่อทุกคน เพราะว่า มันหลุดออกไปจากเชือกทุกคนนะ ซึ่งไม่รู้ตอนนี้มันไปอยู่ป่าไหนเพราะว่า น้องแดงจับมาคือป่าที่อยู่น้ำตกร้างใช่ป่ะ
อืม
ที่เก็บไว้อะไม่ใช่ป่าที่เป็นวัดร้างแล้ว ตอนเนี้ย
ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้มันไม่รู้มันเราไปรำควานปอบหรือว่าผีโพงหรือเปล่า
ระวัง ใช่แต่มันจำทางได้หรือเปล่าเพราะมันไกลอยู่นะจากบ้านบ้านน้องแดงไปฝั่งนู้นอะ
เพราะมันตาดีจมูกดี
ลึกอยู่นะ มันจำทางได้เหรอ
น่าได้แล้ว
เรียกว่า เดี๋ยวบอกซื้อน้องสวยไหม เออซื้องานวันเด็กเมื่อคืนใช่ไหมซื้อให้น้องนะ
อืม
กางเกงสวยไหม เจเจไปรุ่นเจเจนะทุกคน รอเลย
ซื้อจากงานวันเด็กเมื่อคืนซื้อไว้ให้น้องใส่นะ
ซึ่งเราไม่ได้บังคับให้น้องมาแต่น้องเป็นคนแบบว่า request เองว่าอยากจะมาที่นี่ทุกคน
เหมือนว่าน้องเริ่มไม่ติดเรานะ
อยากจะมาเหมือนจะไปอยากจะไปจะมาตลอดเวลา แต่บางทีเราก็ไม่อยากให้น้องไปนะ เฮ้ย จะมา camping เหรอ จะมากอกไฟวะ ใช่ปะ
อืม
พวกนี้พาเหรอ
ไม่แน่ใจเลย อืมปลาเต็มเลย
มีการมา camping นะก่อไฟทุกคน ไม่เหนียวเล็ก ซึ่งเราเดินตามหาตามห้วยนะเพื่อตามหาตัวมัน หาน้ำตกแต่ว่าไม่เจอตัวมัน
ลองขึ้นมาข้างบนดูข้างบนไหมเดี๋ยวลองขึ้นไปตามน้ำเนี่ย
นะครับก็พี่เป็นคน
พ่อเรื่องไม่ใช่เอาที่ตัวลองลื่นนะพ่อ
ยองใบบอลด้วย
ระวังลื่นนะระวังลื่นพี่บอกว่า
อืม สวยมากเลย เป็นแอ่งน้ำแรงมา
เฮ้ย ว้า ว้า ทุกคนไม่รู้ว่าอยากเจออะไรนะ อะไร เฮ้ย สูงนี่สูงนี่กล้องสูงนี่ พี่พี่พี่ผมเจอเขาผมเจอผมเจอแล้วเจอแล้ว คนเจอเจอเจอ ทุกคนมันหลับอยู่นะมันหลับอยู่มันหลับอยู่ ไม่รู้มันหลับอยู่มันอะไรนะทุกคนแต่ว่ามันนิ่งมากเลยทุกคน เฮ้ยอยู่นี่ไอ้ปูน้องกูกับน้อง ไอ้ต้นไม้จะเข้าไปเอาเอาเอาเชือกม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 า ว่าว่าแค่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 เดียวแค่ โซ่เยอะผมบอกกับน้องไปเบาๆเดินตามผมเบาๆอย่าเสียงดัง ยังไม่ เอาด้วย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  เดี๋ยวให้ยายกับน้อง ต้นไม้นะ ไปจับตัวมันนะทุกคนมันหลับอยู่ เบาๆเบาๆนะ ไม่ต้องทำร้ายร่างกายนะ ทุกคนมันยังไม่รู้ตัวเลยมันหลับสนิทมาก แล้วเปล่า ทำไม ได้ไหม มันมัน อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้น เมียขวา เธออยู่ไหน
没，
เมีย
没了。
มาไว้มาไว้มาไว้ พี่ครับจับได้แล้วครับตอนนี้ มาไว้ คนจับได้แล้วทุกคนนะ ทำนี้ทำนี้กว้างจอมบอลเรียกคนอะไร
能给过来。
อะไรฮะ มาจากไหน เรียกอะไร น้องกูชอบหมอเลยฮะ นี่กินอะไรกันเหรอ ฮะ เรียกมามาคนเดียว ทุกคน มันเดี๋ยวกูอังกูชอบหมอเลย ฮะ ฮะ ลูกไก่คนอะไรลูกไก่
ลูกไก่
จับไปดีจับไปดี แต่มันหนี
มาเลยอย่างกี้อยู่มาเลยฮะ น้ำมูลพอแล้วน้ำมูลพอนะโอ้โหโอ้โหมันอะไรก่อนไม่ใช่ไหนก็เหรอ มองมาคนเดียวเขาไม่ให้มันอยู่ในป่า
แล้วผมผมพูดลิโกผมอันนี้เลยอะคนป่าชนเผ่าคนป่าลิโกอะ
ฮะ มันไม่รู้ตัวกี่อ่ะพี่อ่ะ อังกูช่วยกี่อ่ะ แต่บอกใครชู แล้วมันโดนทิ้งมันมาคนเดียว
ฮะ
มันโดนทิ้ง
โดนทิ้งไงแล้วพวกมันอะ
ไม่รู้มันหลอกหรือเปล่ามันรู้จริงหรือเปล่ามันโดนทิ้งอ่ะ
แล้วมันมัน มันโยนหินใส่เราทำไมวะนี่ควายเริ่มมาแล้วแล้วเผ่าเนอะ
ในควายก็มาได้มันเก๊เดไอ้ทองเยอะพื้นมาเลย แล้วทำไม มันมันกลัวก็เลยทำ
ทำทำไมวะ
กลัวโดนทำร้ายก่อนมันกลัวโดนทำร้ายก่อนก็เลยทำ ฮะ
คืนนี้ลงฝูงใช่ไหม
ไม่รู้หรอกผมไม่รู้มันแต่งเรื่องหลอกหรือเปล่า ว่าอังเจ้ามาเออเอออังกูเชิญในเชิญเขาแหละแล้วเอออังกูเชิญนะ ฮะ
น้องกูเชื่อ
บอกเลย ว่าอังเจ้าที่ เนี่ยเออเนี่ยเอออังโลยอ่ะอังโลเนี่ย
น้องเลยอ่ะ
มันไม่บอก
มันหลอกเหรอ
อืม
มันไม่บอกเหรอ
มันไม่บอก
ปากแข็งแล้วมัน
เออไม่พ่อไม่เออต้นไม้ไม่เชื่อเหรอแล้วอังกูเฉยๆไม่อะ
ไม่ละ
ไม่หรอแล้วก็เลย
เออ
น้องบอกใช่คนนี้ที่เคยขโมยของก่อนนะ แล้วคนที่ทำผักตีน้องลงกับพื้นอ่ะคนนี้แหละที่วิ่งตามไป ในสัตว์ท้องยังก็
จะท้อง
ท้องเลยที่
อย่าไปตีอย่าไปตีมันเจ็บ
แกล้งแกล้งนะให้น้องแกล้งมันเอาคืนแบบที่มันขโมยขโมยขโมยของน้องอ่ะ
อืม
แล้วก็ทำร้ายร่างกายน้องด้วยไง มันทำเพราะอะไรอ่ะเพราะว่า ยังไงเพราะว่าไม่มีอะไรกิน
เป็นขี้ขโมยเลย
เอาไงดีวะสงสารมันก็อายุยังยังยังเหมือนเป็นเด็กอยู่อะ
อายุก็น้อยนะแต่ไม่ง่ายขโมยของเลย
ในสักเขวนได้เลย ฮะอายุอะไรในสักเขวนได้เลย ฮะ ไม่บอก มันพี่จะพ้องพี่ก็ดูอ่ะ
จะไปตำรวจไหมวันนี้
ไปหาตำรวจไหมเดี๋ยวพ้องก็ดูอ่ะ ฮะ มันท้าทายมันไม่กลัว เอาดีวะ
ดูกระดูกมันที่โครงโหโห
แต่ว่าผมว่าแหละ มันบอกว่ามันทำเพราะป้องกันตัวนะมันทำเพราะว่ามันไม่อยากให้
กล้ามเนื้อมันใหญ่มากเลยโอ้โหดูกระดูกมันดิ
มันดิ้นไม่ออกนะมันแน่เลยตอนนี้กลัวเลือดไม่เดินมากเลยนะ
เอาไงจะทำไงต่อกับมันเนี่ย
ว่าน้องมาที่ว่าอะไรพองเลือดกายอ่ะไม่รู้หรือว่าอังกฤษอยู่แล้วว่าไทยคิวเอ น้องมันกูเคยดีอ่ะจะขโมยของไหม ฮะ ยังกูเคยดีอ่ะ บอกไม่ขโมยแล้ว น้องโอเลโยน้องโอเลเกอเหรออยู่คนเดียวใช่ไหมตรงเนี้ยฮะ
จะให้เชื่อได้ จะให้เชื่อได้ไงวะ
โอเลเกอเหรอ
จะให้เชื่อได้ไงว่าไม่ขโมย
สาบานไหมสาบานไหม
ถ้าทำอีกอะถ้าเจออีกอะจับส่งตำรวจเลยนะ
น้องเดี๋ยวเดินเดี๋ยวที่นะเดี๋ยวพ้องเนี่ยพี่ก็ดูอะให้ตำรวจนะ มันไม่เอาสตองกี่อ่ะที่ไหนอ่ะ อะไรวะ
ระวังนะเนี่ยระวังพวกมันมานะ
พี่จะเอา มันจับไปเลยไหม
ไม่รู้ว่ามีพวกหรือเปล่าเนี่ยไอ้ห่าเนี่ย กลัวพวกมันแอบซุ่มดูเราอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ามันนอนรอเราหรือเปล่า
ไม่มีเพราะส่วนมากเจอทุกครั้งเนี่ยเจอคนเดียวคนเดียวตลอดเลยเนี่ย
แต่มันหลับลึกทุกคนมันหลับมันเพลียมากมันเจ็บแขนข้างซ้ายด้วยมันโดนตีมานะ
มาบอมเหรอ มึงก็ทองเขาไหร่ก็มาทองเขาไหร่ ไม่หรอนะ อ๋อเออมีรอยระบมนะทุกคนรอยช้ำนะ รอยช้ำหน่อยที่เขียวนิดนึง โอ้ยวะ
ไม่มีประโยชน์หรอกมันมันมันยังเด็กอยู่อะ
ไม่รู้ภาษาภาษาอย่างเงี้ยไม่มีใครสอนเงี้ยหรอ
ใช่ ไม่มีใครอบรมสั่งสอนเลย แม่ง
อะไรฮะ ลงมาที่อะไร
สงสารมันนะ ยังเด็กอะ ร้องไห้เหรอ ทุกคนตอนนี้เขาร้องไห้แล้วให้ปล่อยนะ
อะไรก็
เขาบอกว่า
ไม่ร้อง
เขาเขาบอกว่าปล่อยเขาปล่อยเขา
ไม่ปล่อยปล่อย
เขาจะเขาจะกลับแล้วเขาบอกกลับไปไหนวะ
น้ำไทยใช่ไหมขึ้นในมือเผลอ เอาตรงนะความคิดผมส่วนตัวนะผมว่ามันต้องออกมาหาขโมยของเพื่อให้กลับไปเลี้ยงครอบครัวหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าพวกพ่อแม่พี่น้องมันเหรอ
ไม่รู้นะทุกคน อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องที่มันรอแบบความหวังจากเขาอะ มันเป็นความหวังของคนอื่นอย่างเงี้ยแบบไปหาขโมยของกลับไปให้คนอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อมาขโมยของเอามาหาอาหารเพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้อง
อาจเป็นคนป่าพวกซาไกประมาณซาไกอะที่ออกมาอยู่ตาม ป่าเผาอย่างเงี้ย
เออ
นึกมาใช่ปะเนี่ยน้องกู้คดีอะจะขโมยของอีกไหม
บอสทองก็มึงโดนตีนะทำขโมยของ มันจับส่งตำรวจนะ
มือกล้องเงี้ย หยุดร้องทำเอง
ลุงเขาร้องไห้นะ ร้องไห้ก้มหน้าอยู่เลย
มันเจ็บมือว่ะปล่อยก่อนมั้งใครเอาก่อนมัน
ปล่อยเลย
ไม่มีความหนีเลย
สั่งสอนมันก็พอแล้ว
โจ้ นอนนะครับ นอนตั้งนอนเปล่า โจ้โจ้ คนแล้วนี่คนแล้ว
จะวิ่งอย่างเดียวเลยจะหนีอย่างเดียวเลย
จะวิ่งหนีแล้ว จะให้คุยดีๆก่อนว่าจะขโมยของไหมแต่มึงกองกู้เฉลี่ย แต่มึงเก็บมอพี่เฉลี่ย แต่มึงเก็บมอเน่าก็พอดี ไม่ทำทุกอย่างว่าจะทำร้ายใครอีกไหมจะเข้ามาขโมยของใครอีกไหม
โอเคเราบอกว่า ห้ามห้ามทำร้ายใครห้ามขโมยของใครห้ามทำนิสัยแบบนี้อีก
หนึ่งเกี้ยเกี้ยสีละเกี้ยกู้เฉลี่ยสีอะไร
อังเกยอังที่เลิกกับพี่อังก็คือขอกินได้เดี๋ยวเรามาให้กินนะ
กองเอ๋บังกองเอ๋บังเอ๋
ไม่ต้องร้องไม่ร้องไม่ต้องร้อง
หนึ่งไงคนไหนรู้หนึ่งได้ป่ะ
ปล่อยไปเลย สงสารมันวะ
รู้
ปล่อยไปสงสารมัน
มึงก็ไงเช็ดน้ำตาใหญ่เลย
ว่าไปว่าไปเดี๋ยวมันร้อง
แกล้งทีมั้งแกล้งทีมั้งแบบแกล้งตีอะไรมั้ง มึงอย่าฮะ มาเดีย แกล้งแกล้งน้องผมแกล้งนะ
ปาปามาน้องมาปามาทำปาปามาทำ
บ้าวะ อืมแกล้งต้นไม้แกล้งนะ
ให้มันกลัวให้มันจำ
ว่ารอแล้วกูเชยกี่
อังกูเชยอ่ะ
เออมันรู้ใช่ไหมของมัน
น้ำมันเบิดทองนะ
มาทอนเออสั่งสอนให้น้องเนี่ยน้องสอนนะ
เออถ้าทำอีกจะโดนตีอีก
เกลเพิ่งกี่อ่ะ ให้คนเป็นคนดี
แต่ก็ต้องสงสารน้องที่ว่า
เออไปนี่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 
ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว
สั่งสอนนะทุกคน
ไปไปสงสารเป็นเด็ก มันไม่รู้ภาษาภาษายังเด็กอยู่ แต่มันก็มันไม่มีความรู้จริงๆแหละเขามาจู่โจมเขามาทำร้าย
ไม่รู้นะ วันไหนจะมาขโมยของอีกหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่อยากทำเพราะว่ามันเป็นเด็กไง
อืม
ถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะเรามีโอกาสที่ว่าจะ
ก็บอกว่าถ้าถ้าจะกินก็บอกเดี๋ยวขอเดี๋ยวให้ขอกันดีๆไม่ต้องมาทำร้ายกัน
มาขโมยของมาทำร้ายร่างกายอีก
ใช่ โอเค
เออไปไวยังวะ
ไวมากโอเคไม่เป็นไรปล่อยไป แต่ก็ต้องสารนะออกมาหากินให้พ่อแม่
ก็คือไม่รู้จริงหรือเปล่ามันแต่งเรื่องหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าเราสงสารเพราะเป็นเด็ก
ใช่
ไม่รู้จะแบบแต่งเรื่องเราว่าเออออกมาหาของพ่อพ่อแม่อย่างเงี้ยจริงอาจจะ
น้องพยายามให้น้องบอปลาใจเย็นนะน้องต้นไม้
ใจเย็นใช่ไหมทุกคนใจเย็น
ให้ใจเย็น
ถ้าแม่ก็
แม่
อืม
โอเคเดี๋ยวคืนนี้เรามีโปรเจกต์นอนกลางคืนใช่ป่ะคืนนี้
จะพาน้องไปนอนแคมป์นี่ก็คือเตรียมตัวมาแต่ว่าจะเข้ามาดูไอ้คนนี้ก่อนไอ้คนที่มาขโมยของอะจะเจอจริงด้วยนะเจอแล้วเนี่ยก็เลยสั่งสอนไปที
ใช่แวะมาดูนะ ไม่น่าเชื่อจะเจอมันนอนอยู่นะนอนพักอยู่
เดี๋ยวนี่กี่โมงแล้วกี่โมงละ
โอเค จะหกโมงแล้ว
โอ้ห้าโมงสี่สิบดู
เออ
จะเตรียมตัวไปพาน้องไปนอนแคมป์กันด้วย
โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวพวกผมสามคนจะขอปิดคลิปปิดคลิปแล้วก็จะเดินทางไปตั้งแคมป์กันที่ห้างบ้านนอนห้างบ้านหรือว่าผูกเปนอน
นอนห้างดูห้างที่น้องแดงทำให้
โอเคไปดูก่อน
มีแบบนอนได้หรือเปล่าหรือว่าผูกเปนอนดูจริงเอาเปมาใช่ไหม
ก็หรือเมื่อยแล้วห้างอ่ะ
อ่ะ
จะพาน้องต้นบ่อปลา
หรือไม่ได้หมดแล้วก็
อืมบ่อปลาไปด้วย
ดูตัว
ก็
โอเคทุกคนเดี๋ยวจะเดินทางเข้าป่าลึกไปนอนห้างแล้วก็พาน้องมันสัมผัสบรรยากาศกลางคืนกันนะ
โอเค
เรามีเป็นพวกขนมมาเรามีทานข้าวจากบ้านมาแล้วทุกคนอาจจะมีอะไรเป็นขนม
ใช่เอาขนมน้ำมากินด้วย
ขนมนมมาซื้อไปกินแล้วทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราสามคนทีนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็ อ่าต้องบอกว่าที่ปล่อยไปเพราะสงสารน้องน้องเด็กด้วยไม่รู้เรื่องภาษาภาษา
ใช่รู้ความจริงมันไม่รู้ที่พูดจริงหรือไม่จริงก็บอกว่า
แต่เรื่องจริงก็สงสาร
ออกมาหาของให้แบบพ่อแม่ไงให้แบบมีของกินของใช้อย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ในป่ามันทำอะไรไม่ได้ไง
อืม โอเค
ก็เข้าใจส่วนหนึ่ง
ไม่มาภาระพ่อแม่นะ
อืม
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีก่อนสวัสดีคนดูก่อน
สวัสดี สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า